สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะคุณลูกค้าสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านแอบบักเสื้อผ้ามือสองอีกแล้วจ้าคนเดิมนะคุณลูกค้าค่ะคนเดิมคนดีคนสวยเหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าค่ะมีคนหัวเราะด้วยช่วงบ่ายเรามีนัดเจอกันอีกแล้วคุณลูกค้าค่ะตื่นได้แล้ว วันนี้ไม่แน่ใจว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง น้ำคิดได้ยังว่าปีใหม่นี้จะไปไหน
บ้านพี่แอลค่ะ
สารคามโอ้ย
<laughs>
น้ำไปไกลกว่านี้นิดนึงค่ะ
ไปบ้านพี่แอล
น้ำไปไกลกว่านี้นิดนึงไกลกว่านี้นิดนึงได้ไหม
ไปไหนคะ
ไปเที่ยวไหนดี
ลาว ไปเชียงใหม่แล้วกัน
มิ้นไปไหน ไปประเทศลาว
ไปเวียดนามดีกว่า
ไปอะไรนะ
ไปจีนดีกว่าค่ะอุ้ยช่วงนี้จีนหิมะกำลังมานะ
ไปจีน จีนหิมะตก
ใช่หิมะตก
ประเทศที่หนาวๆมีอะไรบ้าง
ถ้าโอ้โหฟินแลนด์ถ้าใกล้ๆเราก็จีน
จีนค่ะ
เวียดนามตอนเหนือ
เวี
เวียดนามทางเหนือ
ยดนามเหนือ
ใช่ค่ะก็เป็นจีนเวียดนามทางเหนือญี่ปุ่นเนาะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเกาหลี
ยุโรปเกาหลี
อ่า
อเมริกา
ใช่ค่ะ
เวียดนามพม่าลาว
พม่ายัง
ทุกอย่าง เหนือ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 
เชียงใหม่
เชียงใหม่เชียงรายได้นะบางพื้นที่อากาศเริ่มเย็นๆแล้วค่ะคุณลูกค้าจ๊ะหรือว่าจะเป็นแถวอีสานก็ได้วันนี้เดี๋ยวพามาดูขนแกะขนวัว
อ่ะได้ ได้เหมือนกัน
กันคุณพี่มาค่ะ เมนเดี๋ยวขอดูน้ำหนักก่อนขนแกะขนวัวลูกค้าค่ะแต่ว่าถุงแบบนี้นะสวัสดีคุณลูกค้า5ท่านค่ะ ถุงของเรา packing มาแบบนี้โดยตรงคัดสรรคุณภาพเกรดเอแม่ ตัวนี้จะเป็นงานยุโรปนะคะเป็นงานยุโรปนะคะถุงนี้ค่ะน้ำหนักของเขา 18.76 กิโลคุณลูกค้าให้คิดเป็นกิโลนะถ้างานยุโรปนะคิดเป็นกิโลนะกิโลละ200 บาทแม่ค่ะกิโลละ200 บาทกับต้นทุนต่อชิ้นนะสุดคุ้ม320 บาท320 บาทเท่านั้นค่ะแม่ค่ะ320 บาทเท่านั้นสวัสดีคุณลูกค้า7ที่นั่งด้วยนะ7ที่นั่งด้วยค่ะ ขนแกะขนวัวเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ว่าต้องแจ้งคุณลูกค้าก่อนว่าแทบจะเป็นขนแกะขนวัวแท้ๆนะแม่ขนแกะขนวัวแท้ๆเลยนะใครที่จะไปเที่ยวจะเป็นต่างประเทศก็ได้นะคะหรือว่าจะไปเที่ยวทั่วๆไปได้เลยนะคะอุ้ยมิ้นตัวนี้สวยอะเลิศมาก สวัสดีคุณลูกค้า7ท่าน8ท่าน9ท่านค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยตัวนี้เป็นขนแกะขนวัว ขนแกะขนวัวนะคุณลูกค้าแต่ว่าต้นทุนต่อชิ้นนะ320 บาทเป็นเพียงประมาณการนะแม่เดี๋ยวจบไลฟ์จบคลิปนับให้อีกรอบคำนวณให้อีกรอบกับราคาสุดคุ้มนะจับต้องได้เทคได้ไม่ถึง 4,000 นะคะนะ
ค่ะ
3,752 บาทสวัสดีคุณลูกค้า8ที่นั่ง ขนแกะขนวัวแม่ซื้อไปใส่เองได้เลยนะ
ได้เลย
ต้นทุนนะแม่320 บาทได้ขนแกะขนวัวสีสวยตัวหนึ่งนะ จะมีตั้งแต่สั้นประมาณนี้อันนี้คือไม่สั้นนะแม่ มือกะบอดีเด้ มือกะบอดีเด้ มือกะจะบอดีเนี่ยจักหน่อย เดี๋ยวนะ ตัวนี้จะเป็นงานยุโรปนะคะ งานยุโรปนะแม่ ไซส์นะ ไซส์นะคะ อันนี้งานยุโรปจริงๆ บินไกลจนถึงงานยุโรปนะ ตัวนี้ขนแกะขนวัว จะเป็นเสื้อถามว่าสั้นไหม ต้องบอกว่าเป็นแนวแฟชั่นทั่วๆไป ใส่ได้เลย กระดุมอยู่ครบค่ะแม่ค่ะ กระดุมอยู่ครบนะคะ แยกไม่ออกอันไหนขนแกะอันไหนขนวัวแม่ เป็นที่นิยมค่ะคุณลูกค้าสำหรับบ้านเรานะ ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศซับในรื่นๆค่ะแม่ขาไม่ต้องกลัวคันคายเด้อแล้วรหัสนี้ของเราเกรด A ด้วย กับต้นทุนต่อชิ้นสุดคุ้มสุดประหยัด ต้นทุนต่อชิ้นค่ะ 320 บาทค่ะ
เดี๋ยวค่ะขออนุญาตนิดนึง
ยังไงจ๊ะ
อันนี้นะขออนุญาต search
search ค่ะ
เป็นงานขนแกะขนวัวค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้
ได้ค่ะ
search เป็นงานขนแกะขนวัวไม่มั่นใจในกล้องเห็นชัดไหมนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ
เห็นไหมคะ
ราคาอยู่ที่ไม่ใช่ตัวนี้นะหมายถึงเนื้อผ้าประมาณนี้ใช่ค่ะพี่เอ๋ขอพูดออกมาให้นิดนึง
ประมาณใกล้เคียง ใกล้เคียงค่ะ
ใกล้เคียงประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะในราคา 4,949 บาทนะคะอันนี้
ตัวนี้
ใช่ค่ะ
กับราคาประมาณการ
4,949 บาท
แต่ตัวที่พี่ใส่ในเว็บนะ 4,000 กว่าบาท
ในเว็บนะในเว็บ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตัวที่แอลรีวิวนะตอนนี้กับราคาต้นทุนต่อชิ้น 320 บาทค่ะ ได้แล้วเด้อสารคามปีนี้ปีใหม่คุณพี่ต้มไก่
เหมือนเลยอ่ะ
กิน เหมือนเลยใช่ไหมเหมือนเลยแล้วพรีเซนเตอร์ใกล้เคียงกันไหม
ไม่ค่ะคนละเรื่องเลยค่ะ
<laughs> นั้นพี่ต้องไปทำผมสีทอง แล้วข้อดีนะแม่
คล้ายๆกัน
ในหนึ่งถุงนะ packing มาจากต่างประเทศโดยตรงนะคะสารคุณภาพเกรดเอเราไม่ว่าจะแม่ขา มีทุกขนน่ะ แต่ว่าหลักๆนะจะมีขนแกะขนวัว แล้วมีทุกสีจะบอกว่ามีทุกสีนะแม่ สีสไตล์แบบนี้ก็มีอามินขาแขวนตัวต่อไปจ้า อุ้ยแต่ว่าได้แล้วนะตัวนี้
ใส่เลยค่ะพี่อ๋อ
ใส่กับยีนก็ได้ ใส่เป็นกับเดรสด้านในตัวนี้เป็นคลุมก็ได้นะคะ บ้านเราต้องมีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไปเที่ยวต่างประเทศต้องมาสวัสดีคุณลูกค้า10 ท่านค่ะ มาอีกแล้วจ้า อุ้ยเลิศเด้อ น้ำตัวนี้ทำไมแบบ two-tone สองสีอะ
ค่ะ
two-tone สองสีจ้ะแม่ขา two-tone สองสีจ้ะแม่ขาอุ้ยเรียบมากมินิมอลมินิใจอะน้ำอุ้ยเลิศอะเราใส่เป็นทีมได้ไหม
ใช่ เที่ยวนะ ได้
น้ำตัวหนึ่งพี่ตัวหนึ่งมิ้นตัวหนึ่งกล้วยตัวหนึ่งคุณราตรีตัวหนึ่งแม่ขาตัวนี้ขาไซส์เล็กๆไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มาหมดนะแม่ ตัวสั้นตัวยาวมาหมดนะแม่ แล้วข้างในไม่ต้องกลัวนะว่าจะคันคายหรือไม่คันคายแม่ ด้านในจะเป็นเนื้อผ้าซิลรื่นๆด้านนอกจะเป็นขนแกะขนวัวเรื่อยๆจ้ะไปค่ะน้ำ
ขออนุญาตให้ดูพี่เอาค่ะขออนุญาตเอาเสื้อเข้ามาใกล้ๆกล้องนิดนึงให้เปรียบเทียบกันนะคะระหว่างตัวนี้ผ้าเหมือนกันเลยนะคะลูกค้าค่ะดูผ้าในนี้นะดูผ้าในกล้องนะคะกับของจริงค่ะลูกค้าค่ะเหมือนกันเลยนะผ้าเดียวกันค่ะลูกค้าจ๋าผ้าเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ยินลืมนะคะ
พี่ก็กลัวไม่ได้ยิน
เป็นผ้าเดียวกันเลยนะคะลูกค้าขากับในเว็บนะคะ ตัวนี้นะคะ ขายอยู่ที่ 3,600 ค่ะ เนื้อผ้าแบบนี้ขายอยู่ที่
เท่าไหร่นะ
3,600 นะคะพี่เอ๋ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะ
3,600 ค่ะ
3,600 ประมาณการ
3,600บาทใช่คร่าวๆ
3,600 บาทแต่ถุงนี้ 3,752 บาท
โอ้โห คุ้มแล้วอ่ะ ตัวเดียวคุ้มแล้ว
นะ ตัวนี้เท่าไหร่นะ
3,600 บาทค่ะ
แต่ถุงของพี่นะน้ำหนัก19กว่าโล
ค่ะ
เกือบ20โลกับราคา
ค่ะ 710 บาท
3,752 2 52 12 บาทคุณลูกค้าคุ้มจริงอ่ะ
บาท คุ้มมาก เป็นเนื้อผ้าเดียวกันเลยค่ะเนื้อผ้าเดียวกันเลยนะ
แม่ คือคุ้มมากอ่ะ
เนื้อผ้าเดียวกันเลยค่ะ ขออนุญาตอีกรอบหนึ่งค่ะพี่เอ๋ค่ะ
ไปเที่ยวต้องมีอ่ะพี่ว่านะซื้อไปหารกันใส่ได้เลยนะแม่ ซื้อไปหารกันใส่ซื้อไป แชร์กันใส่ได้นะหรือว่าจะเอาไปขายช่วงนี้ได้เลยนะแม่นะแต่ว่ากันหนาวของเรานะไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะสเวตเตอร์มี hood คุณผู้หญิงคุณลูกค้าค่ะผ้าหนาปานกลางแม่ค้าเยอะนะกันหนาวบริษัท BUC ของเราเยอะมากยิ่งเราซื้อเยอะค่ะแม่ค้าบริษัท BUC ของเราใจดีนะคะซื้อเยอะเราก็ลดเยอะด้วยนะคะอย่าลดอย่าลดเพราะเขาจะหนักนิดนึง หนึ่งตัวประมาณโลนิดๆแม่1 โลนิดๆบางตัวถ้าเป็นโค้ทยาวๆเนี่ยก็ประมาณ2 โลแต่ใส่แล้วนะเพิ่มความอบอุ่นได้เลยอุ้ยเท่มากวิสวยอ่ะอุ้ยได้เลยนะตัวนี้สีดำสวยมากชอบเรียบๆใส่กับอะไรก็ได้ แล้ว สีเขานะจะเป็นโทนสีที่เรียบๆนะใส่ได้หมดอ่ะคนผิวสีขาวก็ได้ผิวสีแทนก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นโทน ผิวสีอะไรก็ใส่ได้อุ้ยแต่มันสวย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 แห้งเกิน
4,900 ค่ะ
สวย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 แห้งอ่ะไปต่อค่ะ
คุณพี่มินตาถามเข้ามาขายยังไงคะ
คุณพี่มินตาจ๋าถุงนี้นะคะถุงนี้นะคะราคา 3,752 บาทค่ะคุณพี่มินตาจ๋าเป็นของจะมี2ประเภทเนื้อผ้าเดี๋ยวคุณลูกค้าตกใจหน้าพี่ คุณพี่มินตาขาถุงนี้ในราคา 3,752 บาทค่ะคุณพี่มินตาจ๋า จำนวนชิ้นเราขออนุญาตประมาณการนะคะ12 ถึง 15 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น320 บาท320 บาทค่ะคุณพี่ อุ้ยโลดโลดเด้อโลดอีหลี เอาจริงนะ จำนวนชิ้น12ตัว ขออนุญาตไลฟ์คลิปนี้นะ20 นาทีคุณพี่ มิ้น
ให้ลูกค้าดูทุกตัวเลย
ไม่คนรีวิวนี่แหละชอบอ๋อตัวนี้เขาสามารถปรับแขนได้ไหมคุณพี่แต่ว่าแขนตัวนี้นะ มิ้นช่วยหน่อยเขาสามารถขยายตรงนี้ได้ไหมหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้อ๋อ คุณพี่เราขอคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเด้อคุณพี่เด้อ
แต่เหมือนเขาแต่งช่วงนี้
คุณพี่แต่ว่าตัวนี้เราขอคนแขนไม่ใหญ่น้ำใส่ไม่ได้
ขอบคุณค่ะพี่อ๋อ
ขอเป็นแบบว่าคนไซส์ M ไซส์ L ใส่ได้นะแม่ตัวนี้คนไซส์ M ไซส์ L ใส่ได้เราแจ้งว่าต้นทุนต่อชิ้น320 บาทเราไม่ได้ขายเป็นชิ้นไม่ได้ขายเป็นตัวนะแม่นะเราขายยกขายเหมานะคะคัดสรรคุณภาพเกรด A ไหมว่าตัวนี้เราขอคนแขนเล็กๆนะแม่ เพราะว่า มือเล็กๆข้อมือเล็กๆนะแม่ คนรีวิวนะตัวใหญ่สะโพกใหญ่แขนน้อยๆแม่แขนน้อยๆแขนไม่ใหญ่เด้ ตัวนี้ขอคนแขนเล็กๆแม่แขนเล็กๆนะแขนไม่ใหญ่นะแต่ว่าโอ้โห น้ำราคาไหมคะมีไหม
มีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเหมือนจะเจอแล้ว
สวัสดีคุณลูกค้า7ที่นั่งพี่ ป๊าดอันนี้น่าจะเป็นขนวัวเด้พี่ ใส่แล้วโหวคุณพี่ค่ะขนแกะขนวัววิเท่มาก ดูด้านหลังได้ไหมจ๊ะตากล้องคุณพี่ขาหน้าคนรีวิวไม่ผ่านไม่สวยหุ่นไม่ดีไม่เลิศตัดทิ้งเด้อพี่เด้ออย่าไปดูคนรีวิวเด้อพี่เด้อให้ดูที่ผ้า คุณแล้ว คุณแล้ว มาไป ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนอุ้ยอุ้ย
ตะตอนยอ เดี๋ยวเต้นรอก่อนเลยค่ะพี่เอ๋ค่ะ
น้ำหาราคา
ใช่ค่ะราคาให้ลูกค้าอยู่
เรา อุ้ยใส่เสื้อข้อสวยแล้วมาต้อนย้อนได้ยังไงค่ะเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงหมอรำแล้วนะทีนี้นะน้ำไม่ช้าพี่จะร้องเป็นเพลงภาษาอังกฤษดีกว่า
อืม อ่ะได้ค่ะ
ว่าพี่ขอเพลงหนึ่ง อุ้ย โอ้ไม่แล้วเพลงค่ะมินค่ะเพลงอุ้ยตัวนี้เลิศแม่น่าจะเป็นของขนวัวแต่เรียบนะ กลิ่นไม่มีนะแม่แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนอยากพิสูจน์กลิ่นนะคะเข้ามาที่บริษัทบัคของเราได้บริษัทบัคของเราค่ะคุณลูกค้าจ๋าเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะแม่เด้อเปิดทุกวันพักเที่ยงก็ได้เลยนะคะ รีบไปขายไป รับไปขายไปซื้อร้านอะไรนะคะ
พี่เขาบอกว่าไปรับไปขายไปซื้อร้านได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะอ๋อคุณพี่ค่ะได้เลยได้เลยแต่ว่าคุณพี่อะไรนะคะเมื่อสักครู่
มินตา
คุณพี่มินตาจ๋าเรามายกแบบนี้ได้นะคุณพี่มินตาค่ะมายกแบบนี้ได้ งานยุโรปของเราจะมาเป็นถุงแบบนี้แต่ว่าเราไม่มีให้คัดเนาะคุณพี่มินตาเนาะเราจะขายยกแต่ว่าถูกใจถุงนี้นะคุณพี่มินตาค่ะด้านหลังด้านหน้า ด้านข้าง ไลฟ์นี้คุณลูกค้าอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญแอลเดอร์เพราะว่าอยากให้คุณลูกค้าดูรูปแบบ นานๆไกลๆ
ไปไหนคะพี่เอากลับมาค่ะ
ไกลๆไกลไกลๆขอคนแขนเล็กยังไงจ๊ะ
พี่เอากลับมาพี่เอากลับมาไกลไกลไปไกลไปพี่เอาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ราคาลูกค้านิดนึงนะคะอันนี้ขออนุญาตเหยียบเข้ามาใกล้นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะอันนี้
อันนี้ขนวัวเนาะ น่าจะเป็นขนวัว
ในกล้องนะเนื้อผ้าแบบคล้ายๆขนเดียวกันเลย
ค่ะ
ลูกค้าค่ะคล้ายๆขนเดียวกันเลยนะคะประมาณนี้นะคะราคานะคะในเว็บนะจะอยู่ที่ประมาณ 5,400 บาทนะคะหรือลูกค้าค่ะหรือประมาณ150ยูโร
ยูโรจ้ะ
150ยูโรประมาณ 5,400 บาทค่ะลูกค้าค่ะอันนี้ขนเดียวกันนะคะคล้ายๆกันนะคะ
โอ้โห แม่ นะคะขอดูหน่อยตะ
ประมาณนี้
อุ้ยอันเดียวกันเลยอันนี้ขนวัวเนาะ
ประมาณนี้ เนาะขน เหมือนกันเลยนะคะลูกค้าค่ะประมาณ
แต่ว่า
5,400
งานละเอียดมากนะแม่ บอกได้เลยนะบอกได้เลยเชื่อได้เลยค่ะ
150 ยูโรนะคะเพราะว่าค่ะประมาณนี้
เชื่อได้เลยค่ะแม่ขามีที่บริษัท BUC ของเราที่นี่ที่เดียวยิ่งให้คิดเป็นกิโลนะแม่แค่กิโลละ200 บาทกับราคาสุดคุ้มสุดประหยัดต้นทุนต่อเยน320 บาทค่ะ โอ้ยดูค่ะซับในใส่ได้เลยแม่เย็นเย็นนะเย็นเย็นนะใส่แล้วเพิ่มความอุ่นให้เราได้ตรงนี้เขาจะเป็นแบบว่าให้เกราะกระดุมแบบนี้นะแม่อยู่ครบเด้อแม่เด้อ เกรด A ด้วยนะแม่ มีน่า มินไม่ระวังเลยอ่ะมินไปเตะอันไฟพี่ทำไมอ่ะหันให้มันมาเหมือนเดิมด้วย <laughs> มีหนูว่า จับไว้เลยนะอุ้ยได้เนาะตากล้องได้เนาะ
<laughs> ได้ ค่ะ สวยเลย
สวยอ่ะ ขออนุญาตถอดตัวต่อไปนะแม่นะไม่รีบนะไลฟ์นี้นะเราขอยาวๆอยากให้คุณ
พี่อาจต้องมีนี่ที่หนึ่งที่ปิดหู
ที่เป็นโห
ใช่
พี่จะว่าพี่ใส่หมวกดีกว่าพี่ถนัดหมวกอะน้ำพี่ถนัดหมวกกล้วยช่วยพี่หน่อย <laughs> เอาแขนออกให้พี่ก่อนแขนไม่ดีด้วยนะคุณลูกค้าค่ะ
ข้อแขนก็คือ
ข้อแขนก็คืออะไรคะกล้วย มันต้องคนดึงออกจริงๆค่ะกล้วยแขนเขาต้องเป็นคนที่ข้อมือเล็กๆนิดหนึ่งนะแม่นะอ่ะขนแกะค่ะแม่ค่ะขนแกะนะคะทูโทนสองสีอีกแล้วจ้ะแม่ค่ะจะเป็นสีน้ำตาลและก็สีดำนิดๆหน่อยๆเมื่อสักครู่
น่าจะเป็นแบบตัว เมื่อสักครู่
อันนี้พี่ใส่ไปยัง ใส่ไป บ้านนี่ใส่ไปคะ อันนี้พี่ยังไม่ อ๋อได้เนอะ
เอาคล้ายกัน
คือเราไปเที่ยวเป็นแพ็คครีมได้เลยนะแม่
อันนี้ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 3,600 บาท
3,600เนาะตัวนี้เนาะอุ้ยสวยๆดูค่ะ งานเขาละเอียดมากนะแม่ F ได้ F เลยนะขายก่อนคือได้เปรียบนะแม่ขายก่อนรวยก่อนนะแม่นะบอกได้เลยนะสวยเลยแล้วบางตัวอุ้ยหนักอีหลีเนาะหนักจังแล้วก็เขามีเป็นกระเป๋าด้วยแม่ ได้เลยค่ะซื้อเยอะนะเช็คราคาเหมาด่วนๆค่ะบอกได้เลยค่ะคุ้มมากมีที่นี่ที่เดียวค่ะกับหมวดสินค้าขนแกะและก็ขนวัวนะคะโอ้โหอันนี้กี่ตัวกว้าย4แล้ว4ตัวนะไปต่อตัวที่5อู้ยรอด มิ้นแกะค่ะมิ้นไหนสลามิน อ๋อเขาเป็นกระดุมกระดุมนะแม่กระดุมนะเดี๋ยวขออนุญาตนะเรื่องรายละเอียดนะเราบอกว่า A คือ A นะแม่ ขออนุญาตเทสกระดุมก่อนเลยอันดับแรก กระดุมอยู่ครบนะแม่ เข็มกัดขอยืดใส่ค่ะ กระดุมขอยืดใส่อ๋ออันนี้เขาเป็นเกราะนะคะ แต่ว่าเกราะแบบนี้ก็ดีนะกระดุมก็ไม่ต้องถ้าชำรุดเสียหายก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะแม่นะเขาเป็นเกราะนะคะเป็นแบบนี้แล้วก็มีเป็นด้านหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็
เหมือนงาน handmade อะตัวนี้
คอเป็นคอ fur นะแม่คอ fur นะคะคอ fur สวยๆด้านในอีกแล้วค่ะถ้าเป็นของขนแกะขนวัวนะแม่ไม่ต้องซีเรียสด้านในจะไม่คันไม่คายเพราะว่าเขามีเป็นซับในรื่นๆขออนุญาตใส่นิดหนึ่งนะคะพรีเซนเตอร์ไม่สวยหุ่นไม่ดีตัดทิ้งนะแม่เด้อให้ดูแต่ผ้าเด้อพุงก็ออกนิดนึงก็ไม่ต้องดูพุงนะแม่นะดูแค่ผ้าก็พอนะป้าใส่ดิโมสุโตเนาะ
เหมาะกับเดี่ยว
เดี๋ยวนะคะ เหมือนอะไรนะคะ
ราชินี ในหนังอะในหนังไง
เออ รอด
ดาราเหมือนดาราในหนัง
อุ้ย น่ารักเนาะ
เดี๋ยวยืนตรงๆให้นิดนึงค่ะ
น่ารักอ่ะ น่ารักมาก อุ้ยลูกค้าไม่ลดนะ7-8 ท่านอุ้ยน่ารักมากเรียบอะคุณลูกค้ายิ่งใส่กับกางเกงสีดำถ้าหนาวๆจริงๆเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศกล้วยกางเกงจะเป็นลอนจอนเลกกิ้งแม่ค่ะกางเกงยีนแต่ว่าดำคือตัดเลือดแม่ค่ะน้ำเลิศนะ
ตัด สวยแล้วนะจริงๆ
เนาะ
สวยแล้ว
คือไม่ต้องหาอะไรมาแอป
ใส่รองเท้าบูทสักคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
ใช่
ถุงเท้าไม่เท่ากันได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ด้านหลังค่ะแม่งานละเอียดงานฝีมือขนแกะขนวัวถุงนี้ในราคา 3,752 บาทต้นทุนต่อชิ้น320 บาทนะ โลดเด้อตัวนี้นะแม่นะ 1,500 1,500 เที่ยวต่างประเทศ 3,000 มิ้นบอก 3,000 ค่ะ ป๊าดแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะใส่กับอะไรดีอะ ข้างใน
ใส่เลกกิ้ง
ไม่ข้างในที่เป็นเสื้อ
อ๋อ
เขาโชว์คอนะ
เขาจะมีเป็นคล้ายๆกับรองจอนหรือสักอย่างที่เป็นเสื้อ
คอเต่าได้ไหม
ได้
อ๋อแต่ว่าคอเต่ามันจะไม่โชว์ใส่เป็นกับคล้ายๆกับใส่เดียวก็จะเย็นไปเนาะแม่เนาะอุ้ยสวยเนื้อผ้าค่ะน้ำค่ะด้านบนเป็นคอเฟอร์นะแม่นะ ตัวนี้เป็นของขนแกะอุ้ยแต่ว่าเรียบมากนะแม่อุ้ยเขาพับแขนตัวนี้ผู้ใดเขาเอาแขนเขาเจ้าขึ้น พับแขนแบบนี้ก็เท่นะอุ้ยขอบคุณคุณที่พับแขนแนะนำได้นะแม่ ตอนแรกนึกว่าแขนเป็นแบบนี้ นึกว่าแขนเป็นแบบนี้ค่ะแม่ เอาลงค่ะ อุ้ยแต่ว่าแขนพี่ว่านะแขนเท่ากับแขนพี่พอดีเลยนะให้เผื่อใส่ถุงมือเนาะ ถ้าเราไปเที่ยวต่างประเทศจริงๆนะแม่ เผื่อใส่ถุงมือแต่ว่าตัวนี้นะพี่ว่าใส่กับ ที่เป็นลอนจอนกับกระโปรงอะน่ารักน่ารักใส่ได้เลยค่ะ ตัวนี้ราคามีไหมจ๊ะน้ำค่ะ
มีค่ะแป๊บนึงนะคะ
มีค่ะแป๊บหนึ่ง
หาตัวที่ใกล้เคียง
ขออนุญาตรอน้ำสักครู่นะคะคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตรอน้ำสักครู่เพื่อไม่มีการเสียเวลานะแม่นะ อุ้ยน่ารักอีหลีน่ารักน่ารัก น่ารักมาก น้ำ
น้ำยังอยู่
น้ำขอราคาหน่อย
ลูกค้าค่ะอันนี้น้ำเปิดตัวที่ใกล้เคียงที่สุดให้นะอาจจะไม่ได้โอ้ยโซเอาไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะประมาณ100
ใกล้เคียงค่ะใกล้เคียง
ถึง 200 เหรียญนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าอันเนี้ยนะน้ำโชว์เป็นตัวเป็นโค้ดนะคะลูกค้าค่ะอันนี้เป็นโค้ดแต่ว่าเนื้อผ้าใกล้เคียงกันนะคะประมาณ100
ค่ะ ค่ะใกล้เคียงกันเนาะ
ถึง 200 เหรียญนะคะลูกค้าจะประมาณนี้นะคะก็ประมาณ
ค่ะ กับราคาจาก
3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาท
3,000 ถึง 6,000 ประมาณนี้
3,000 ถึง 6,000
ใช่ค่ะประมาณนี้
ถ้า 3,000 ถึง 6,000 พี่ว่าเป็นถุงเลยได้ไหม
ได้
ก็อันนี้ก็เอาตัวนี้ก็เอาไปให้เพื่อนใส่ตัวนี้ก็ไปให้น้องใส่อันนี้เอาไปแชร์กันใส่เอาไปหารกันใส่ใส่เป็นแพ็คเป็นทีมเที่ยวต่างประเทศได้เลยตัวนี้เท่าไหร่นะ
คุ้มมาก ได้เลย ประมาณ 3,000 ถึง 6,000
ประมาณ 3,000 ถึง 6,000 เริ่มแต่ 3,000 นะแม่นะแต่อยู่ในนี้320
ใช่ ใช่ค่ะ
บาทห่างกันเยอะนะแม่ ขายก่อนได้ก่อนเด้อได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะขายก่อนได้ก่อนอุ้ยตัวนี้เลิศนะกล้วยกล้วยต้องแขวนข้างหน้าให้พี่เลยสับสับสวยๆเรื่องโทนสีนะแม่นะ มีตั้งแต่สีดำสีออก two-tone สองสีสีขาวสีน้ำตาลนะแม่แล้วก็สีดำตัดนิดนึงนะคะแล้วก็จะเป็นขนวัวนะคะขนวัวแบบนี้แขวนเป็นแขนแฟชั่นเนาะเป็นแขนจ้ำๆนิดนึงนะคะอันนี้ขนวัวนะแม่อ่ะไปต่อที่ขนแกะค่ะ หนึ่งถุงมีสองเนื้อผ้านะแม่ขายงานแบบนี้แหละไม่ต้องเหมือนคนอื่นเขาอากาศเย็นๆนะขายแนวแจ็คเก็ตอยู่แล้ว นะคะแต่ว่าอันนี้คิดเป็นโลโลละ200นะแม่แต่ถ้าแม่บอกว่าแม่ขายอยู่แล้วนะโทรหาหนูได้เลยนะลงท้าย2477 ได้ปะ ได้เหมือนกันของกล้วยอะไร
2075
2075แม่ค่ะอะไรนะ8278ก็ได้หรือจะ2477ได้นะแม่เน้นย้ำอีกรอบเหมานะแม่
3031
โอ้โหน้ำอ่ะ
ไม่อยู่กับน้ำ
ใกล้สุดแล้วนะ ซื้อเยอะก็ลดเยอะนะแม่นะเช็คราคาก่อนนะยิ่งเป็นตัวนี้นะงานยุโรปเราบินมาไกลนะแม่เป็นงานคัดพิเศษเกรดเอ็มมีไม่ต้องไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเอาออกก็ได้เขาเป็นที่เกราะนะแม่ ก็ดีนะไม่ต้องมีเป็นกระดุม ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็เรียบตัวนี้เป็นขนแกะนะคะงานละเอียดนะคะน้ำดูกล้องให้พี่นิดนึงความละเอียดนะแม่แทบจะไม่มีเสียหายชำรุดเลยอะทำไมบอกว่าเขาว่าแทบนะแม่นะคือค่อนข้างงานละเอียดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าตัวนี้เป็นมือสองคุณแม่เพราะว่าบริษัทบัคของเราใจดีใจดีเอางานถือว่าเป็นงานขายดีตัวท็อปอันดับหนึ่งนำเข้ามาให้บริษัทให้ขายแล้วนะแม่นะป๊อดดูด้านหลังเด้อน้ำเด้อ ป๊อดละเอียดมากกล้อง แทบจะขึ้นไม้แขวนขายได้เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าเอาไปซักเอาไปรีดเด้อแม่เด้อบ่ต้องซักบ่ต้องรีดขึ้นไม้แขวนขายได้เลยค่ะเลิศมากแต่ว่าเราน่าจะทนน้ำหนักได้อยู่เนาะ one two three four five six six ค่ะแม่ six ค่ะไปต่อนะ <laughs> ไป ยาวๆนิดนึงขอเอากระดุมออกค่ะ เดี๋ยวนะไลน์นี้กี่นาทีแล้วค่ะ อุ้ย21 นาทีป๊อด one two three four five 21 นาทีอ่ะตบมือสักครั้งค่ะกับต้นเดิน320 บาทค่ะ ป๊าดยาวๆโอ้ย20 กว่านาทีผ่าเจ็ดโตแม่20 กว่านาทีกับผ้า7 ตัว6 ตัว 7 ตัวอุ้ยน้ำ
เลิศมาก
อุ้ย
มาดามท่านหนึ่ง
เลิศจริงเอาจริงนะถ้าพี่ใส่นะพี่จะไม่เกราะนะ
ค่ะ
พี่จะไม่ติดกระดุม พี่จะเป็นแบบไปปล่อยเลยแม่
ต้องอยู่ที่ประเทศ
โอ้ย
ที่ไป
งานฝีมือมากค่ะแม่แต่ตัวนี้แขนเขาน่าเป็นแขนแฟชั่น
อ๋อ
น้ำเขาเป็นแขนแฟชั่นนะ อันนี้เขาจะมีแบบลูกเล่นตรงนี้แล้วก็เรียบๆเหมือนหนังนะแม่เรียบๆตรงด้านหน้าเป็นแฟชั่นเขาแบบเป็นแฟชั่นได้เลยดูค่ะเป็นเรียบๆแล้วแขนก็จะเป็นแบบว่าขนแกะนะแม่นะแกะสีดำนะโอ้โหเรียบมากน้ำสวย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 
สวยมาก กระเป๋าสวยลายสวยลายเดียวกับแขนเล้ยค่ะ
โอ สวยเนาะถ้าดูใกล้ๆคืองานละเอียดมากนะแม่แล้วเป็นโค้ทยาวๆอ่ะพี่ว่า ตัวนี้ 3,600 ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือสั้นนะ
ใช่ค่ะ
แต่ตัวนี้ยาวนะยาวประมาณเข่านะพี่ว่าให้เท่าหนึ่งอะ
อ่ะ
ถ้าไม่เท่าพี่ก็บอกว่าบวกไปอีกสักประมาณ 2,000 จาก3,600
ใช่
ก็น่าจะเป็น 5,600 5,600 5,600 ตัวนี้ประมาณการนะแม่ต้องไปดูแบรนด์อีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ดูแบรนด์เป็นแต่อยู่ในนี้ถุงนี้นะเราให้ทั้งหมดนี่เลยอีก3ตัวนะคะคุณลูกค้าค่ะ 3,752 บาทค่ะแม่ค่ะเช็คราคาเหมาเช็คราคาต้นทุนแล้วเดี๋ยวจบได้จบคลิปเรานับให้อีกรอบนะคะว่ากระสอบนี้ถุงนี้มีกี่ตัวอันนี้เป็นแฟชั่นตัวสั้นค่ะ สวยมากงานฝีมือมากแล้วบางตัวเขาจะมีเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังอันนี้เราไม่แน่ใจนะแม่จะมีด้านในด้วย สวยๆเนาะ
สวยเนาะ
แล้วใหม่ ใหม่มาก
ข้างในแบบ luxury มากเลยอะเป็นลายแบบน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะค่ะ
น่ารักเนาะ เนาะ
ข้างในแบบ luxury มากสวยมาก
แล้วด้านข้างของเขาอันนี้อยู่ด้านในนะคุณลูกค้าอันนี้อยู่ข้างในนะดูเนาะน่ารักเนาะ
โอ้โห
อยู่ข้างใน
งานละเอียดมาก
แล้วกลิ่นผ้านะแม่กลิ่นหอมมาก หอมกว่ามิ้นเยอะแม่หอมกว่ามิ้นเยอะหอมกว่ามิ้นเยอะล่าสุดมิ้นโดนอ่ะมิ้นตัวนี้เป็นอะไรนะโอ้โหมีน้ำแต่งซิปอ่ะพี่ต้องใส่แล้วน้ำ แต่งซิปพี่ต้องมาแล้วค่ะน้ำค่ะ
อันนี้ทรงคล้ายๆกับ bomber เนาะ
bomber ค่ะ
แต่ว่าเป็นขน
แต่ว่าเป็นขนแกะขนวัวด้านบนเขามีลูกเล่นค่ะเป็นไหมพรมถักมือค่ะแม่ค่ะเป็นงานฝีมือขนแกะมันเดิมแล้วก็เป็นซิปนะคะด้านล่างเป็นไหมพรมค่ะแม่อุ้ยเป็นซิปเนี่ยซิปก็เทไปอีกแบบเนาะผู้ชายไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นซิปพี่ว่าผู้ชายนะ
ก็ได้นะ
ป้าพี่เดทุกตู่เลยนะ งานยุโรปนะแต่ว่าไซส์คนไทยนะแม่ ป๊า
อุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
ดแม่ดูซิปนะ เดี๋ยวเด้อเนี่ยที่เป็นที่คนรูดเด้อบัดนี้
เดี๋ยวแขนไม่ดี
พี่แขนไม่ดีนะมิ้นช่วยหน่อยค่ะ น่าจะเป็นที่คนรูด แต่ว่าตัวนี้นะคนรีวิวไซส์ประมาณไซส์ L ไซส์ XL นะแม่น้ำ วิเท่ไหม
เท่
ได้เนาะ
ต่างประเทศได้เลยค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นคนไซส์ S น่าจะใส่แล้วน่ารักนิดนึงเนาะใส่ให้แบบตัวใหญ่ๆ
ไซส์นี้ก็สวยนะ
พอดีเนาะ
ไซส์นี้ก็สวย
แล้วเป็นกระเป๋าด้านข้างนะแม่ เป็นแบบแนว bomber นะ bomber เท่ๆน่ารัก
สวยอะแต่ว่าเป็นขนแกะพี่เอาเข้ามาใกล้ๆกล้องนิดหนึ่งได้ไหมคะให้ดูขนนิดนึงค่ะ
ขนแกะค่ะ เราเรียบมากแล้วต้องแขนค่ะแม่ แล้วไหม ความใหม่นี่ยอมแพ้เหรอเด้อ เท่มากอะ
เท่เลย
ซิปอะ เท่จริงค่ะดูค่ะ สวยมาก
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดคุ้มค่ะ F ได้ F เลยค่ะสวัสดีคุณลูกค้า5ที่นั่งนะคะคุณลูกค้าค่ะเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแม่คอมเมนต์เข้ามารัวๆอยากให้เรารีวิวประมาณไหนแจ้งเข้ามาได้นะคะอ่ะไปต่อรัวนิดนึงค่ะแม่ขนแกะขนวัวค่ะ
อันนี้เออรัวไปค่ะพี่อ๋ออันนี้มันทรงสูตรเนาะ
ไปต่อค่ะ
ทรงสูท
ไปต่อค่ะน้ำค่ะขอเป็นกั๊กบ้างค่ะ อุ้ยคอปีนมินต้องขึ้นไม้แขวนแล้วค่ะ
อ๋อ
โอ้โหน่ารักจังตัวนี้ต้องคนผอมๆไหม
เป็นเสื้อคลุม
แต่ทำไมตรงนี้น่ารัก เป็นคลุมแล้วเป็นแบบแฟชั่นอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
อุ้ย พี่ได้ไหมหนานพี่ว่าต้องไซส์ประมาณแขนพอดี <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักเลย
อุ้ยออกงานได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัดกับเขียวไหมขอดึงเขียวลงเยอะๆให้ลูกค้าดูรูปทรงนะแม่เด้ออย่าดูพุงนะแม่เด้อเอาเขียวอุ้ยน่ารัก เป็นกระดุมแบบนี้ค่ะ เป็นเกราะแต่หลักๆของเขาจะเป็นที่เกราะนะแม่นะเป็นที่เกราะไม่ใช่กระดุมแต่ก็ดีนะเสียหายน้อยนะแม่ เกราะค่ะน้ำ นี่
เลิศ
โลดเด้อแม่ ต้นทุนเท่าไหร่นะ
320 บาท
ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ
300
320 บาทค่ะ อุ้ยตัวนี้ได้แล้ว ถ้ามีลูกค้าท่านไหนมาซื้อนะ ให้จองให้คุณลตีนะคะตัวนี้ <laughs> ได้แล้วนะ มีคนแอบยิ้มแล้วนะอุ้ยน่ารักมากอะแม่ดูค่ะ น่ารักจริง ใส่กระเดสสายเดียว
ได้
ออกงานได้เลย ออกงานได้เลยค่ะ ตัวนี้แบบออกแนวน่ารักน่ารักนิดหนึ่งค่ะแม่ค่ะอู้น่ารักน่ารักน่ารัก มีเป็นแฟชั่นเป็นแขนสั้นนะแม่คะเป็นคอแฟชั่นนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีนะ เป็นขนแกะ แต่เท่าที่เราดูนะแม่นะ เบาๆนะคะ แต่เท่าที่เราดูนะ จะเป็นขนแกะเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ขนวัวก็ประมาณตัวสองตัว
แล้วจะถุงด้วยเนาะ
แล้วแต่ถุงค่ะแม่ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ขนวัวเยอะๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูหน้างานได้เนาะมาสามารถดูได้นะแม่ ดูข้างนอกได้นิดหน่อย นิดหน่อยนะ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าดูเป็นอะขอ two-tone สองสีค่ะแม่ขาวแล้วก็เทาๆนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะ ขนแกะค่ะแม่ ด้านในเหมือนเดิมค่ะรื่นๆตรงคอจะเป็นคอแฟชั่นนิดหนึ่ง เป็นไหมพรมค่ะ
เหมือนถักไหมพรม
เป็นงานฝีมือนะแม่ ตรงข้างหน้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานฝีมือเป็นไหมพรมเหมือนกันนะคะ อุ้ยสวยแท้สวยจริงสวยจังนะอ่ะฝากไว้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ หนึ่งตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มิ้นค่ะ ถุงนี้ได้12ตัว12ตัว ถุงนี้ราคา 3,752 บาท หาร12ตัว ถุงนี้ราคา คุณลูกค้าคะ312 บาทค่ะแม่ ตอนแรกเราบอกว่า 320 บาทนะ ลดไปอีกค่ะแม่ เพราะว่าถุงนี้ต้นทุนต่อชิ้น 312 บาทค่ะแม่ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหรือติดตามบริษัทบัคของเราได้หลากหลายช่องทางนะคะ มีตั้งแต่ช่องทางไลน์ Facebook ค่ะแม่ขาหน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหน้างาน YouTube Instagram ฝากอีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือช่องทาง TikTok นะสำหรับหมวดนี้ขนแกะขนวัวสีสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ